ครับใกล้ไปไหมครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมออกเองอ่า เข้าไปเองโอเคนะ โอเคนะครับก็ ใกล้ถึงวันที่ห้าธันวาคมแล้วนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญนะของเราชาวไทยนะครับอีกหนึ่งวันนั่นก็คือวันพ่อแห่งชาตินั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญด้วยนะครับผมสำหรับรัชกาลที่เก้าของเราในหลวงพ่อหลวงของเรานั่นเองแล้วก็สำหรับครอบครัวของเรานะครับกับโรงเบียร์แล้วก็บรรดา Facebook Twitter นะครับรวมถึงทุกโซเชียลทุกช่องทางเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ยังคงติดตามกันมาในวาระที่เป็นวันดีแบบนี้นะครับเบียร์ก็ขอเป็นตัวแทนเนาะอยากจะบอกรักคุณพ่อนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับก็มาบอกรักพ่อในวันพ่อแห่งชาติด้วยกันนะครับอย่าปล่อยให้โอกาสหรือวันสำคัญเนี่ยหลุดลอยไปนะครับและที่สำคัญบอกรักคุณพ่อได้ทุกวันด้วยเนาะบางคนอาจจะมีพวงมาลัยมีการ์ดหรือว่าเป็นมีเป็นของขวัญวันพ่อนะครับก็แล้วแต่คนละกันยังไงเดี๋ยวเบียร์ก็จะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะ ไอ จี รูปแล้วกันนะครับเอาเป็นรูปที่เกี่ยวกับนะทำของให้พ่อในวันพ่อละกันเดี๋ยวจะเอาไปฝากทุกๆคนนะครับยังไงก็สุขสันต์วันพ่อแห่งชาติห้าธันวาคมปีนี้ด้วยครับสวัสดีครับ